ไม่เจตนาไม่ผิดไม่ผิดทั้งพระและไม่ผิดทั้งโยมแต่พระเองนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปในที่ที่เบียดเสียดแออัดอย่างนั้น
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ 063-894-5666
หลวงพ่อครับมีญาติโยมที่เป็นผู้หญิงครับเขามีคำถามมาถามว่าบางทีไปโดนจีวรพระอย่างเงี้ยถือว่าบาปเปล่า
การถูกเนื้อต้องตัวนี่ ในทางพระวินัยนะ
ครับ
ซึ่งปราศจากเจตนาเนี่ย
อืม
ไม่ถือว่าเป็นอาบัติไม่ถือว่าเป็นบาปนะ
อืม
เช่น การรักษาพยาบาล
ครับ
ก็มี แพทย์ที่เป็นสุภาพสตรี
ครับ
ก็ถวายการรักษาได้
อืม
เช็ดเนื้อเช็ดตัวได้
ครับ
พระท่านก็ไม่ได้ถือเป็นเรื่องของ ความยินดีอะไร
อืม
ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วบางทีไปตามสถานที่ต่างๆแล้วแบบอาจจะเป็นงานบุญน่ะหลวงพ่อบางทีเบียดเสียดกันอีท่าไหนไม่รู้ไปกระแทกโดนใส่พระหรืออาจจะโดนจีวรพระอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยถือว่าผิดไหม
ไม่เจตนาไม่ผิด ไม่ผิดทั้งพระและไม่ผิดทั้งโยม
อืม ครับ
แต่พระเองนั้น ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปในที่ที่เบียดเสียดแออัดอย่างนั้น
คือถ้าเกิดรู้อยู่แล้วว่ามันต้องตรงอย่างนั้น
รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอสภาวะอย่างนั้น
ครับ
ก็ควรจะมีโยมผู้ชายหลายๆคนหน่อย
กันไว้หน่อย
ไปกับพระ
ครับ
หากว่ามีมาเบียดเสียดก็เบียดโยมผู้ชายก่อน
<chuckles>
แล้วให้โยมผู้ชายมาเบียดพระอีกที
ครับ
อย่างนี้ก็ แต่สถานการณ์อย่างนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยนะ
อืม
ใน บริบทของสังคมไทย
ครับ โยมที่ถามมาเขาบอกว่ามันติดอยู่ในใจคือกลัวจะบาปต้องทำยังไงดี
ทางโยมก็
เพราะมีคติความเชื่อมาก่อนหน้านี้
เฉพาะพระถ้า มีการถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงก็ไปเข้าปริวาสกรรม
ครับ
ซึ่งเป็นกรรมวิธีอย่างหนึ่ง
อืม
ในการออกจากอาบัติ
ครับ
ของพระ
ฮะ
ส่วนโยมนั้นก็ขอให้ตั้งใจว่าไม่ได้มีเจตนา
อืม
ก็แล้วกัน
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็ระมัดระวังขึ้น
อืม
แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายแรงอะไร
อืม
ก็ไม่ควรจะเก็บไว้ในใจ
ครับ
มันมีเรื่องควรเก็บอีกตั้งเยอะแยะทำไมจึงไม่เก็บทำไมจึงไปเก็บเรื่องอย่างนี้ไว้อย่างนี้ฮะ
เออ ครับ มันเหมือนกับเรื่องเล่าเป็นเรื่องเซนไหมหลวงพ่อที่เขาบอกว่า มีพระสองรูปเจอผู้หญิงตกน้ำอะไรประมาณเนี้ย ที่บอกว่าคือต้องไปช่วยผู้หญิงไม่ช่วยก็จมถ้าเกิดช่วยก็จะอาบัติอะไรประมาณเนี้ย
ถูกต้อง
อืม
ก็คือนั่นกันในเรื่องนั้นก็คือพระองค์หนึ่งก็ลงไปอุ้มเลย
ครับ
แล้วพอถึงฝั่งก็วาง
อืม
แต่องค์อีกองค์หนึ่งเคืองจนถึงวัด
<chuckles>
ทำไมท่านทำอย่างนั้น
อืม
องค์นั้นก็เลยถามเอาท่าน
อืม
ผมวางตั้งนานแล้วท่านยังถือมาถึงวัดอีกเหรอ ทางนิกายเซนก็มีการสอนแบบ หักเลย
อืม
แบบให้ได้คิดฉุกคิดเลย
เป็นปริศนาธรรมที่
เป็นปริศนาธรรม
ถ้าเกิดทำได้ก็คือจะซาโตริเลย
ถูกต้อง
หลวงพ่อ ในกรณีที่บางทีเราไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในต่างประเทศ อย่างหลายๆที่เลยเนี่ยคือเขาไม่ได้มีความคิดว่าพระถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้เนี่ยถ้าเราไปสถานที่พวกนั้นแล้วคือมันแบบมีการเบียดเสียดตามฝูงชนซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อย่างนี้เนี่ยคือ ทำยังไง
ก็คำตอบที่ตอบเมื่อสักครู่นี้แหละก็คือควรจะมีโยมผู้ชายกั้นอยู่ข้างหน้า
ถึงแม้ว่ามีกั้นแล้วแล้วยังแบบมันต้องมาเบียดเสียดอยู่ดีหลวงพ่อ
ก็ถือว่าไม่ได้มีเจตนาอะไร
อืม
แต่โดยส่วนตัวของหลวงพ่อเองเนี่ยแล้วก็พระผู้ใหญ่จำนวนมากเนี่ยก็จะหลีกเลี่ย
ครับ อืม
งก่อน
ครับ
เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็หากจำเป็นก็ต้องมีผู้ชายกันอยู่ชั้นหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่เกิดโทษอะไร
นั่นก็คือทางญาติโยมที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ควรจะมาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องไม่สบายใจ
โอ้ยโยมอย่าเก็บเลยวางเถอะมันจบไปนานแล้วเอาเก็บมาก็มันไม่ใช่ได้บุญได้กุศลนะ
อืม
เรายังมีเรื่องอื่นที่ทำให้มันดีเยอะแยะไปหมด
ครับ
ขออย่าได้เก็บมาอย่าได้ขุ่นเคืองในหัวใจ
โอเคเลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ